1.
เมื่อกี้ปาดเขาป่ะ
ไม่ป่าไม่ป่า คนไข้
พอไหน
อ๋อเรา
ไปรับคนป่วยไงคะ
เดี๋ยวพาเอานำหน้าไปเดี๋ยวตามไป
ตาม
ตามไปเลยค่ะ
ไม่เห็นหน้าแล้วไม่ใช่หรอก เดี๋ยวฟังก่อนนะ เห็นหน้าแล้วเพราะว่ารถพยาบาลรัฐลินที่อะไรก็ไม่รู้รถจอดยางแตกแต่ว่าเปิดท้ายมาไม่มีผู้โดยสาร แล้วมาเปิดวอหวอหวอไล่ตูดทำไม
ผมขอก่อนนะคนไข้เขารอครับ
ใช่คนไข้เขาจะตายแล้วครับไปถ้าจะไปด้วยก็ตาม
จะตายเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่หรอกเห็นมาหลายเคสแล้ว เข้าใจไหมพี่เข้าใจไหมพี่เคยดูไหมพี่เข้าใจไหม
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
เห็นก็หลายเคสแล้วไม่ใช่มาเปิดฝอไล่ตูดมันไม่ใช่
ไม่ได้เปิด
ถ้าด่วนจริงๆรถโรงพยาบาลถ้าด่วนจริงเขาไม่มาวิ่งอย่างนี้หรอกเขาต้องวิ่งไปปืดๆแล้ว
ไปก่อน
เห็นมาหลายทีแล้ว ไม่ใช่หรอกมาลงมาไล่ตูดมาอะไรอย่างนี้
พี่ไปดูด้วยกันดีกว่าค่ะจะได้ไปดูด้วย เสียก่อน
ต้องไปไม่ได้เหรอลูก ไปก็ต้องมีเงินประกันออกเราป้าเขาไม่มีเงิน
คนละที่
ทำแบบพี่ดีไหม
ไม่ดีครับ ก็ผมยอมรับผิดหมดแล้ว ผมยอมรับผิดหมดแล้ว
ครับ
ผมยอมทุกอย่าง
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
ผมขอได้ไหมอย่าไปอะไรเยอะแยะเดี๋ยวบริษัทผมรู้ผมโหนี่ผมแค่นี้ผมก็ยับเยอะแล้วพี่ ผมขอโทษผมผิด
เอาอย่างนี้ฟังผมนี่ อ่ะพี่บองผมนี่ พี่รู้สึกยังไงกับการกระทำของพี่ในครั้งนี้
ผมผิดครับ ผมยอมรับครับยอมรับทุกอย่างเลย เพราะผมผิดผม
มีอะไรจะพูดกับสังคมไหม
ขอโทษครับ
2.
Three. Four. Five.
กว่าจะได้มาดีนะดีได้จุดโทษมาไม่งั้นนะเครียดเลยนะผมบอกว่า